เมื่อวานนี้คณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจก็มีมติให้เดินหน้าโครงการรถไฟความเร็วสูงสองโครงการนะครับทั้งนี้เพื่อเป็นการรองรับเส้นทางรถไฟระหว่างประเทศ
โดยคุณกรณ์ จาติกวณิชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนั้นเปิดเผยว่าที่ประชุมมีมติให้เดินหน้าโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงสองเส้นทางได้แก่หนองคายกรุงเทพระยะทางหกร้อยสิบห้ากิโลเมตรและกรุงเทพปะดังเบซาระยะทางเก้าร้อยสามสิบเจ็ดกิโลเมตรโดยใช้วิธีการร่วมทุนกับรัฐบาลจีนโดยไม่ต้องไปศึกษาความคุ้มทุนเพิ่มเนื่องจากว่าอยู่ในกรอบของอาเซียนแล้วเพื่อรองรับการเชื่อมต่อเส้นทางรถไฟความเร็วสูงจากคุนหมิงของจีนที่กำลังก่อสร้างมายังเวียงจันทร์ของลาวค่ะ
ทั้งนี้ให้สนขเร่งพิจารณาทำกรอบการลงทุนเสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาอีกครั้งภายในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้เพื่อเตรียมนำเข้าที่ประชุมสภาให้พิจารณาผ่านร่างกฎหมายต่อไปเนื่องจากโครงการลงทุนดังกล่าวจะมีผลผูกพันในแง่เงินกู้และการเข้ามาใช้พื้นที่ของการรถไฟหลังจากนั้นไทยกับจีนจึงจะลงนามร่วมกันและคาดว่าใช้เวลาในการก่อสร้างประมาณสองปีใช้ขนส่งผู้โดยสารและสินค้าจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาในไทยและเชื่อมต่อไปอีกประเทศหนึ่งได้
สำหรับเส้นทางกรุงเทพระยองและก็กรุงเทพเชียงใหม่นั้นนะคะให้กระทรวงการคลังกลับมาศึกษาความคุ้มทุนแล้วก็เปิดโอกาสให้เอกชนเข้าลงทุนโดยเปิดรับฟังความคิดเห็นจากภาคเอกชนเกี่ยวกับความเป็นไปได้ว่ากรอบการลงทุนร่วมกันจะเป็นไปในรูปแบบใดก่อนเสนอกลับให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง